สวัสดีค่ะ วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ลูกชิ้นกี่ลูกเนี่ย ลูกชิ้นหกเจ็ดลูกเลย 10 ลูก ลูกชิ้น ใส่น้ำตาลแล้วหนึ่งช้อนเนาะค่ะเนาะ ก็ใส่พริกเผ็ดๆ เนาะ พริกเผ็ดๆ แล้วก็ใส่น้ำส้ม <laughs> สามีบ่อยู่ค่ะ สามีบ่อยู่ก็เลยกินคนเดียว กะปิมาจากภูเก็ต เดี๋ยวก็สิได้ไปซื้อใหม่ ไปภูเก็ตนี่ก็ซื้อมาใหม่ค่ะ เบิดแล้ว กินที่บ้านเนาะ ไม่ยอมออก มันหนาว หนาวหนาวได้มื้อนี้ค่ะ หนาวคักหนาวแน่ นะคะเนาะ ผักเอามาจากสวนเมื่อกี้นี่ <laughs> ผักมาจากสวน มาเด้อ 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 ผักเยอะแยะเลยเนาะ นี่ ผักสลัด เอามาจากสวนเมื่อกี้นี่ ล้างมาจากสวนพร้อมเรียบร้อย เส้นเล็กกับเส้นใหญ่เนาะ ผสมกัน ซิมเบิ่งก่อน ได้มัก ได้มัก ถั่วงอกใส่เยอะๆ ลูกชิ้นมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ลูกพอดี ถ้าไปกินอยู่ร้านก็สิประมาณสามลูก พริกสด กะปิ กะปิของแท้ หาซื้อกะปิอยู่ภูเก็ตมากินนะ ว้าว สดฮ้อนๆ หนาวๆ มื้อนี้ <laughs> ผักก็ผักตัวเองนี่แหละ คนก่อน คนก่อน แฟนหาเรื่องไปกินข้าวบ้านหมู่ พี่นี่บ่ไปนำ ขี้คร้านไปนั่งเฝ้าคน ปล่อยเขาไป แม่บ้านว่า เดี๋ยวแฟนเจ้าไปเอาผู้ใหม่เด้อ ว่าซั่น <laughs> เอาโลด ผักชีฝรั่ง กินกับก๋วยเตี๋ยวถืกๆ กัน หมูสับ หมูสับ หมูสับใส่ประมาณขีดหนึ่ง มีหมูสับกับลูกชิ้นแค่นั้น ก็แซ่บแล้วก๋วยเตี๋ยว บ่ต้องไปกินอยู่ร้าน เหี่ย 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 ตะเกียบเหี่ย <laughs> ผัวบ่อยู่หาเมนูง่ายๆ บ่แน่อาจสิไปเล่นบ้านหมู่ แฟนจ่งรถเก๋งไว้ให้อยู่ เพราะว่ามันหนาว 15 องศา หนาวอยู่เด้ พริกก็บ่เผ็ด กินแต่ผัก บ่ทันได้กินอิหยังอยู่ <laughs> โหระพาก็มี ผักกับผักสวน ผักเขียวๆ ผักแดงๆ เฮียใส่สูทสวย เส้นเล็กกับเส้นใหญ่ผสมกัน <laughs> พริกเบิดไปพริก หมากพริกก็บ่เผ็ด มื้อนี้วันจันทร์เนาะ ออกคลิปก่อนนะว่าซั่นดอก เพราะบ่ได้กินโดนแล้วเนาะ บ่ได้ออกคลิปโดนแล้วก็เลยว่า เออ กินก๋วยเตี๋ยวให้เอฟซีเห็นก่อนนะซั่นดอก ยังอยู่อีกอาทิตย์หนึ่งจะได้ไปเที่ยวภูเก็ต <laughs> เอากระเป๋าเดินทางลงมาแล้ว กรอบกรอบ เมื่อคืนเบิ่งฟุตบอลฮอด 6 ทุ่ม แซ่บหลาย โอเคเนาะค่ะเนาะ มันยาวแล้ว คลิปละคำค่ะ ภาษาฝรั่งเศสว่า ไม้ตะเขียบ ภาษาฝรั่งเศสว่า บาเก็ต เนาะค่ะเนาะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนด้วยจ้า บ๊ายบาย